นะ ตัวหน้าหารด้วยตัวหน้านะครับ ได้เท่าไหร่ครับ
ได้หนึ่ง
เออ
เป็นเจ็ด
ได้ x ได้ x เอา x คูณย้อนกลับมานะ x คูณ 3x กำลังสองก็ 3x กำลังสาม x คูณลบ 2x ก็ลบ 2x กำลังสอง x คูณบวก 4ก็บวก 4x นะครับ จับสองบรรทัดลบกัน จับสองบรรทัดลบกัน ตัวนี้ลบตัวนี้หมด ตัวนี้ลบตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับ อย่าลืมนะมันลบกันนะ
9x
9x กำลังสองโอเค อ่ะละตัวนี้ลบตัวนี้ อย่าให้พลาด อย่าให้พลาด รอบคอบ อย่าให้พลาด อย่าลืมนะมันลบกัน แหมนึกดีๆนะ นี่ดีนะนี่ดีนะ รอบคอบรอบคอบพลาดจุดเดียวพลาดจุดเดียวมันผิดหมดเลย
ลบ6x
ลบ 2x ลบกับบวก 4x
ลบ 6x
ลบ 2x ลบ 4x เป็นรถไฟได้ลบ 6x
สองโดน
เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยครับ เราต้องกลับไปฝึกฝนครับ ต้องกลับไปฝึกฝนนะ อันนี้จำเป็นจริง ๆ ครับ ไม่งั้นเนี่ย มันจะไม่ได้พังแค่ตอนนี้ เพราะอย่างที่บอกมันคือฐานรากที่จมอยู่ใต้ดิน เรื่องเนี้ย ฐานรากที่จมอยู่ใต้ดินเลยครับ ของมัธยมต้น มัธยมปลายทั้งหมดเลยครับ เป็นอะไรที่สำคัญมากมายเลยสำคัญอย่างมากๆนะครับงั้นตรงนี้ต้องแม่นนะครับนะ ต่อไปนะ กลับไปฝึกทำให้ชัวร์ครับ กลับไปฝึกทำให้ชัวร์เอาละครับ ใช้หลักตัวหน้าหารตัวหน้ากันต่อไปจากนั้นคราวนี้ได้เท่าไหร่ครับ
ได้ สาม
ถูกต้องครับ ได้3ครับ เอา3คูณย้อนกลับมานะครับ เอา3คูณย้อนกลับมานะครับ 9x กำลังสองลบ 6x 3คูณบวก4ได้บวก12แล้วพอดีจริงๆของเรามันก็มีบวก12อยู่เนาะอ้าวแปลว่าข้อนี้ ดูดิสองบรรทัดเหมือนกันเป๊ะๆเลยไหม สองบรรทัดค่าเท่ากันเลยใช่ป่ะ เหมือนกันเป๊ะๆงั้น ลบกันก็ต้องหมดเลยครับศูนย์เลยครับ ข้อนี้ไม่เหลือเศษ ก็แปลว่าข้อนี้เป็นการหารที่ลงตัวครับ ข้อนี้หารลงตัวครับ ตอบ x บวก3ข้อนี้เป็นการหารที่ลงตัวนะครับ